สวัสดีครับ เรื่องราวของปาฏิหาริย์ร้านชำนามิยะในวันนี้ครับ ผมขอบอกเลยครับว่าเนื้อหาในตอนนี้เข้มข้นมากครับ เพราะว่าเนื้อหาในตอนนี้เริ่มเฉลยแล้วครับ ว่าเรื่องราวในอดีตกับในอนาคตนั้นมีจุดเชื่อมโยงกันยังไงทำไมร้านชำนามิยะในยุคปัจจุบัน ถึงสามารถรับจดหมายจากคนในอดีตได้ และทำไมคนในอดีตถึงสามารถติดต่อกับคนในยุคอนาคตได้ ซึ่งนิยายเล่มนี้ครับผมยอมรับเลยครับว่ายิ่งอ่านยิ่งสนุกจริงๆครับไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมหนังสือเล่มนี้ถึงขายได้มากกว่า 12 ล้านเล่ม แล้วก็ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ เอาละครับผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วครับว่าเรื่องราวของปาฏิหาริย์ร้านชำนามิยะในตอนนี้จะเป็นยังไงเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมขอเชิญทุกท่านเดินทางเข้าสู่หนังสือปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะในวันนี้กันได้เลยครับ ปาฏิหาริย์ร้านชำของคุณนามิยะบทที่ 3 คืนหนึ่งในรถซีวิคตอนที่ 2 ที่ทำงานของทาคายุกิอยู่ในย่านชินจูกุมันตั้งอยู่บนชั้น 5 ของตึกที่มองลงมาเห็นถนนสายยาสุคุนิเขาทำงานในบริษัทจำหน่ายและให้เช่าอุปกรณ์เครื่องใช้ในสำนักงาน โดยมีกลุ่มลูกค้าหลักเป็นบริษัทขนาดกลางและขนาดย่อมประธานบริษัทอายุน้อยเคยประกาศก้องว่าจากนี้ไปจะเป็นยุคของไมคอมไมคอมในที่นี้ย่อมาจากคำว่าไมโครคอมพิวเตอร์โดยประธานบริษัทวิเคราะห์ว่าอีกไม่นานจะถึงยุคที่สำนักงานทุกแห่งต้องมีไมโครคอมพิวเตอร์ไว้ใช้งานอย่างน้อยหนึ่งเครื่อง ตัวของทาคายุกิที่เรียนสายศิลป์มาอดสงสัยไม่ได้ว่าจะเอาเจ้าเครื่องที่ว่านั้นไปใช้งานทำอะไร เท่าที่ฟังจากคำบอกเล่าของประธานบริษัทก็ดูเหมือนว่า มันจะสามารถใช้ประโยชน์ได้สารพัดอย่าง นี่พวกคุณเองเนี่ยก็ต้องหัดรู้ไว้ตั้งแต่ตอนนี้นะ นี่เป็นคำพูดติดปากของประธานบริษัทในระยะหลัง โยริโกะผู้เป็นพี่สาวโทรหาทาคายุกิที่บริษัทขณะที่เขากำลังอ่านหนังสือคู่มือการใช้งานไมโครคอมพิวเตอร์ระดับเบื้องต้นเขากำลังจะขว้างหนังสือทิ้งอยู่แล้วเพราะเขาอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจเนื้อหาสักที นี่ขอโทษนะที่โทรมากวนถึงที่ทำงานน่ะ ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่พี่มีธุระอะไรอะเรื่องพ่ออีกหรือเปล่าเนี่ย ทาคายุกินึกเรื่องอื่นที่พี่สาวจะโทรหาตัวเองไม่ออกและก็เป็นไปตามคาดเพราะโยริโกะตอบว่า ก็ใช่นะสิเมื่อวานน่ะพี่ไปหาพ่อมานะแต่เห็นพ่อปิดร้านทาคายุกิได้ยินอะไรมาบ้างหรือเปล่าล่ะ ก็เปล่านะพี่พ่อไม่เห็นบอกอะไรเลยมีอะไรหรอ ก็พี่ถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะพ่อก็บอกว่าไม่มีอะไรนานๆทีก็หยุดพักบ้างเท่านั้น มันก็คงเป็นอย่างที่พ่อว่าละมั้งพี่ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิตอนขากลับพี่ลองถามคนแถวนั้นดูว่าระยะนี้ร้านชำนามิยะเป็นยังไงบ้างแต่เขาบอกว่าร้านปิดมาประมาณ1 สัปดาห์แล้วนะ มันแปลกแฮะ ใช่ไหมล่ะแปลกใช่ไหมล่ะสีหน้าพ่อก็ไม่ค่อยดีอ่ะแถมยังดูผอมลงไปเยอะเลยนะ นี่พี่แต่ถ้าพ่อป่วยพ่อก็น่าจะบอกนะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ เรื่องนี้น่าเป็นห่วงจริงๆสำหรับยูจิตอนการรับปรึกษาปัญหาของผู้คนคือกำลังใจสูงสุดในการมีชีวิตอยู่ต่อไปและเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดในการรับปรึกษาปัญหากลุ้มใจก็คือต้องเปิดร้านชำตามปกติทาคายุกิเคยไปหาพ่อเพื่อเกลี้ยกล่อมให้เลิกกิจการเมื่อประมาณ2ปีก่อนเมื่อคิดถึงท่าทีของยูจิในตอนนั้นทาคายุกิก็คิดว่าอีกฝ่ายคงไม่มีทางปิดร้านทั้งที่ไม่เจ็บป่วยอะไรเป็นแน่ เข้าใจแล้วพี่เดี๋ยวหลังเลิกงานเย็นนี้ผมจะแวะไปดูนะ ขอโทษนะแต่เธอช่วยไปดูทีเถอะพ่ออาจจะยอมพูดความจริงกับทาคายุกิก็ได้อะ โอเคผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ผมจะลองถามดู หลังจากเลิกงานเขาก็ออกจากบริษัทและมุ่งหน้าไปบ้านพ่อแต่แวะตู้โทรศัพท์สาธารณะระหว่างทางเพื่อโทรบอกที่บ้านพอได้ฟังเรื่องราวฟูมิโกะผู้เป็นภรรยาก็ดูจะเป็นห่วงเช่นกันทาคายุกิเจอพ่อครั้งล่าสุดตอนช่วงปีใหม่เขาพาฟูมิโกะและลูกชายกลับไปบ้านเกิดตอนนั้นพ่อก็ดูแข็งแรงดีในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อเดินทางมาถึงร้านชำนามิยะตอนหลัง3 ทุ่มเศษเขาก็หยุดเท้าและมองหน้าร้านประตูม้วนที่ปิดอยู่ไม่ได้ทำให้เขาแปลกใจเพียงแต่รู้สึกเหมือนว่าความมีชีวิตชีวาอันตรธานหายไปจากตัวร้านเขาเดินอ้อมไปหมุนลูกบิดประตูหลังน่าแปลกที่มันล็อกอยู่เขาหยิบกุญแจสำรองที่ไม่ได้ใช้มานานหลายปีออกมาไขประตูพอเข้าไปข้างในก็เห็นว่าในครัวนั้นปิดไฟมืดเมื่อเดินลึกเข้าไปจึงเห็นยูจิเอนกายนอนบนฟูกในห้องแบบญี่ปุ่น ยูจิคงได้ยินเสียงจึงเอี้ยวตัวและหันหน้ามาถาม ว่าไงมีอะไรเหรอ ถามมาได้นะพ่อว่ามีอะไรอ่ะพี่เป็นห่วงพ่อก็เลยโทรหาผมเนี่ยได้ยินว่าพ่อปิดร้านเหรอแถมยังปิดตั้งสัปดาห์หนึ่งแล้วด้วยอ่ะ โยริโกะ ยายนั่นนี่มันยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆยุ่งไม่เข้าเรื่องตรงไหนเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยพ่อไม่สบายเหรอ ฉันไม่ได้เป็นอะไรมาหักหรอก นี่พ่อไม่สบายตรงไหนเนี่ยอย่าดื้อได้ไหม ก็ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้เป็นอะไรมากไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดหรือทรมานตรงไหนมันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนั้นหรอก งั้นมาเรื่องอะไรล่ะทำไมพ่อถึงปิดร้านบอกผมมาสิ ยูจิเงียบลงทันทีแต่คายุกินึกในใจว่าพ่อดื้อรั้นอีกแล้วแต่พอเห็นหน้าพ่อเขาก็ต้องสะดุ้งยูจิขมวดคิ้วอย่างเคร่งเครียดเม้มปากแน่นมันเป็นสีหน้าของคนที่ทุกข์ทรมานเต็มทน พ่อเป็นอะไรเนี่ย ทาคายุกิ แกมีห้องหรือเปล่า พ่อหมายถึงอะไรอ่ะ บ้านแกน่ะที่โตเกียว ทาคายุกิพยักหน้าก็ซื้อบ้านเดี่ยวในย่านมิทากะเมื่อปีก่อนเป็นบ้านมือสองที่ตกแต่งใหม่แน่นอนว่ายูจิก็เคยไปดูบ้านหลังนั้นแล้ว พ่อว่าแกคงไม่มีห้องเหลือหรอกมั้ง ทาคายุกิเข้าใจแล้วว่าพ่อกำลังพูดถึงเรื่องอะไรแต่ทว่าก็รู้สึกประหลาดใจในเวลาเดียวกัน มีสิพ่อเป็นห้องญี่ปุ่นที่ชั้นล่างไงตอนพ่อมาบ้านคราวก่อนผมก็ให้ดูห้องแล้วไม่ใช่เหรออาจจะแคบไปหน่อยนะแต่แสงจากข้างนอกก็เข้าถึงดีอะ <sighs> คุณฟูมิโกะล่ะว่ายังไงบ้างเขาจะรับได้จริงเหรอ อุตส่าห์มีบ้านเป็นของตัวเองทั้งทีได้ใช้ชีวิตตามประสาพ่อแม่ลูกทั้งทีถ้าจู่ๆมีตาแก่อย่างฉันไปขออาศัยอยู่ด้วยเขาจะรำคาญหรือเปล่าล่ะ โอ้ยเรื่องนั้นพ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะตอนซื้อบ้านน่ะพวกเราก็เลือกโดยมีเงื่อนไขเรื่องนี้ในใจอยู่แล้ว อย่างนั้นเหรอ พ่อยอมมาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมอ่ะพ่อจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะพวกผมไม่มีปัญหาหรอก เข้าใจละ งั้นฉันขอรบกวนด้วยก็แล้วกัน ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะพ่อแต่พ่อนึกยังไงขึ้นมาเหรอก่อนหน้านี้พ่อก็ยืนการมาตลอดว่าจะเปิดร้านต่อนี่นาแสดงว่าตอนนี้สุขภาพพ่อไม่ดีจริงๆใช่ไหม มันไม่ใช่อย่างนั้นแกไม่ต้องเป็นห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องหรอกจะพูดยังไงดีล่ะ มันถึงเวลาแล้วนะ งั้นเหรอ ทาคายุกิพยักหน้ารับ ในเมื่อพ่อพูดอย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรจะโต้แย้งยูจิย้ายออกจากร้านชำนามิยะหลังจากนั้น1 สัปดาห์ทายุกิกับพ่อไม่ได้จ้างบริษัทรับขนย้ายของแต่ช่วยกันขนย้ายเฉพาะของที่จำเป็นจริงๆและก็ทิ้งของที่เหลือเอาไว้ในบ้านเพราะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจัดการยังไงกับบ้านดีทั้งคู่เห็นว่าถึงประกาศขายก็คงไม่มีใครซื้อจึงตกลงกันว่าจะปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนี้สักพักระหว่างทางไปบ้านวิทยุในรถบรรทุกที่เช่ามาขนของเปิดเพลง Early My Love ของวง Southern All Star มันเป็นเพลงยอดนิยมที่วางจำหน่ายเมื่อเดือนมีนาที่ผ่านมา ฟูมิโกะผู้เป็นภรรยากับลูกชายให้การต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านเป็นอย่างดีอันที่จริงแล้วทาคายุกิเข้าใจดีว่าลูกชายนั้นอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ลึกๆในใจฟูมิโกะคงรู้สึกว่าเป็นภาระทว่าเธอก็ฉลาดและก็อ่อนโยนพอที่จะไม่แสดงความรู้สึกเช่นนั้นให้เห็นซึ่งนั่นก็คือเหตุผลที่เขาเลือกเธอมาเป็นภรรยาตัวของยูจิเองนั้นก็ดูพอใจกับชีวิตใหม่เขาใช้เวลาอ่านหนังสืออยู่ในห้องกับตัวเองบ้างดูโทรทัศน์บ้างและบางครั้งก็ออกไปเดินเล่นที่สำคัญการได้เห็นหน้าหลานชายทุกวันดูจะเป็นเรื่องที่ทำให้ยูจิดีใจเป็นพิเศษ แต่วันคืนเช่นนั้นก็ดำเนินอยู่ได้แค่เพียงช่วงสั้นๆยูจิล้มป่วยกระทันหันหลังจากเริ่มใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวทาคายุกิได้ไม่นานคืนนั้นยูจิดูทุกข์ทรมานมากจึงติดต่อให้รถพยาบาลมาพาตัวไปส่งโรงพยาบาล แต่คายุกิตื่นตระหนกที่เห็นเจ้าตัวนั้นโอดครวญว่าปวดท้องอย่างรุนแรงเพราะไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน วันรุ่งขึ้นหมอที่โรงพยาบาลได้อธิบายให้ฟังว่ายูจินั้นน่าจะเป็นมะเร็งตับแต่ต้องวินิจฉัยโรคอย่างละเอียดอีกครั้งซ้ำร้ายคุณหมอยังพูดต่อด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งว่าอีกไม่นานน่าจะเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วพอทาคายุกิถามว่าไม่มีทางรักษาได้แล้วใช่ไหมหมอคนนั้นก็ตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่าขอให้เตรียมใจเอาไว้จะดีกว่าและบอกด้วยว่าถึงผ่าตัดไปก็ไม่มีประโยชน์ แน่นอนว่ายูจินั้นไม่ได้อยู่ด้วยตอนที่ทาคายุกิคุยกับหมอบทสนทนาข้างต้นเกิดขึ้นระหว่างที่ยูจิกำลังนอนสลบด้วยฤทธิ์ยา ทั้งสองฝ่ายตกลงกันว่าจะไม่บอกชื่อโรคที่แท้จริงกับเจ้าตัวและขอให้หมอช่วยคิดชื่อโรคอะไรสักอย่างให้แทน พอโยริโกะรู้เรื่องก็ร้องไห้โฮตำหนิตัวเองว่าน่าจะพาพ่อไปโรงพยาบาลเร็วกว่านี้ ทาคายุกิได้ยินแบบนั้นแล้วก็ปวดใจเพราะเขาเองก็สังเกตเห็นว่าพ่อนั้นดูไม่ค่อยร่าเริงนักแต่ไม่นึกไม่ฝันว่าพ่อจะเป็นโรคร้ายแรงขนาดนี้ ชีวิตที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายของยูจิเริ่มขึ้นหลังจากนั้นแต่โชคดีที่ยูจิแทบไม่โอดครวญว่าเจ็บปวดอีกแม้แต่คายุกิจะปวดใจที่เห็นพ่อซูบผอมลงทุกครั้งที่ไปเยี่ยมแต่สภาพของพ่อซึ่งนอนอยู่บนเตียงก็ดูค่อนข้างแข็งแรง หลังจากนั้นประมาณ1 เดือนทาคายุกิได้แวะไปเยี่ยมพ่อหลังเลิกงานเห็นยูจิลุกขึ้นนั่งแล้วก็มองออกไปนอกหน้าต่างมันเป็นภาพที่ไม่ได้เห็นบ่อยนัก ห้องผู้ป่วยนี้มี2 เตียงแต่ตอนนี้แต่อีกเตียงหนึ่งนั้นว่างอยู่ ท่าทางแข็งแรงดีนี่พ่อ สภาพปกติของฉันมันคงเลวร้ายมากสินะนานๆทีก็มีวันที่รู้สึกดีบ้างแล้วนะ ถ้างั้นก็ดีแล้วล่ะอ่ะพ่อขนมปังไส้ถั่วแดงของพ่อ แต่คายุกิ ฉันมีเรื่องจะขอร้องแกหน่อย อะไรล่ะพ่อ ยูจิหลบสายตาก่อนจะเอ่ยคำพูดตอบมาอย่างอึกอักมันเป็นคำพูดที่ทาคายุกิคาดไม่ถึงชายชราบอกว่าเขานั้นอยากกลับไปที่ร้าน อะไรพ่อจะกลับไปทำไมพ่อจะไปขายของอีกเหรอทั้งที่ร่างกายอยู่ในสภาพนี้เนี่ยนะ ยูจินั้นไม่พูดแต่ดูเหมือนกำลังลังเลว่าจะพูดดีหรือไม่ นี่พ่อใช้สามัญสำนึกคิดดูนะร่างกายพ่อเนี่ยอยู่ในสภาพแบบนี้พ่อใช้ชีวิตตัวคนเดียวไม่ได้หรอกยังไงก็ต้องมีใครสักคนดูแลและพ่อก็น่าจะรู้นะว่ามันเป็นเรื่องยากอะ ไม่ต้องมีใครมาอยู่ด้วยหรอกฉันอยู่ตัวคนเดียวได้ จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะใครจะกล้าทิ้งคนป่วยเอาไว้ตามลำพังอย่าพูดอะไรที่เป็นไปไม่ได้สิพ่อ ฉันขอแค่คืนเดียวเท่านั้นได้ไหมทาคายุกิ คืนเดียวงั้นเหรอ ใช่คืนเดียวฉันขอกลับไปอยู่บ้านตามลำพังแค่หนึ่งคืนเท่านั้น อะไรของพ่อเนี่ยนี่มันหมายความว่ายังไง พูดกับแกไปก็เปล่าประโยชน์แกคงไม่มีวันเข้าใจหรอกไม่สิคนอื่นก็คงไม่เข้าใจเหมือนกันคงไม่มีใครยอมรับฟังฉันและคิดว่ามันเป็นเรื่องเหลวไหล ถ้าพ่อไม่เล่าแล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะ ไม่หรอกไม่มีทางแกคงไม่เชื่อฉันหรอก อะไรเนี่ยพ่อไม่เชื่อเรื่องอะไรเนี่ยมันมีเรื่องอะไรกันแน่ ทาคายุกิ หมอคงบอกแกแล้วใช่ไหมว่าจะให้ฉันออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่ก็ได้หมอไม่ได้บอกเหรอว่ายังไงก็รักษาไม่หายอยู่แล้วนะ เพราะอย่างนั้นปล่อยให้เจ้าตัวทำสิ่งที่อยากทำดีกว่านะ คราวนี้ทาคายุกิเป็นฝ่ายเงียบเพราะสิ่งที่พ่อพูดเป็นความจริงหมอบอกว่าอาการของยูจิตอนนี้หมดทางรักษาแล้วและอาจจะจากครอบครัวไปได้ทุกเมื่อ ฉันขอร้องละทาคายุกิฉันไหว้ละ ไม่เอานะพ่อ ฉันไม่มีเวลาแล้วแกปล่อยให้ฉันทำตามที่ต้องการโดยไม่ต้องพูดหรือถามอะไรได้ไหมคำพูดของพ่อผู้ชราซึมผ่านเข้าสู่ส่วนลึกของจิตใจของทาคายุกิมันทำให้เขาอยากช่วยให้พ่อได้ทำตามใจปรารถนาแม้จะไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรกันแน่ก็ตาม เมื่อไหร่ล่ะพ่อ ยิ่งเร็วยิ่งดีคืนนี้เลยเป็นไงล่ะ คืนนี้เนี่ยนะทำไมต้องรีบขนาดนั้นน่ะ ก็ฉันบอกแกแล้วไงว่าไม่มีเวลาน่ะ แต่พ่อเราต้องอธิบายให้คนอื่นฟังก่อนสิ ไม่จำเป็นแกไม่ต้องบอกโยริโกะแค่บอกทางโรงพยาบาลว่าฉันขอกลับบ้านชั่วคราวก็พอเราจะออกจากที่นี่แล้วก็ตรงไปที่ร้านเลย นี่พ่อเป็นอะไรเนี่ยอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหมเนี่ย ฉันบอกแกแล้วไงถ้าฉันเล่าให้แกฟังแกคงไม่ยอมให้ฉันทำอย่างที่ต้องการหรอก ไม่พ่อไม่หรอกพ่อผมสัญญานะรับรองว่าผมจะพาพ่อไปที่ร้านแน่ๆเล่าให้ผมฟังเถอะ หวังว่าแกคงจะพูดจริงนะ แกจะเชื่อเรื่องที่ฉันเล่าใช่ไหม ผมสัญญาเลยพ่อว่าผมจะเชื่อพ่อ สัญญาลูกผู้ชายเลย ตกลง งั้นฉันจะเล่าให้ฟัง ยูจิซึ่งนั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับแทบไม่พูดอะไรเลยระหว่างทางแต่ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้หลับทั้งคู่ออกจากโรงพยาบาลมาได้ประมาณ3ชั่วโมงแล้วเมื่อเห็นวิวทิวทัศน์คุ้นตาใกล้เข้ามาเรื่อยๆยูจิก็เริ่มมองออกไปนอกหน้าต่างขณะหวนคิดถึงวันคืนเก่าๆ ทาคายุกิตัดสินใจเล่าให้ฟูมิโกะฟังแค่คนเดียวว่าจะพายูจิออกจากโรงพยาบาลคืนนี้เขาจำเป็นต้องขับรถไปส่งเพราะคนป่วยอย่างยูจิคงเดินทางด้วยรถไฟไม่ไหวอีกอย่างก็คือมีความเป็นไปได้สูงว่าคืนนี้เขาจะไม่ได้กลับบ้าน พอเริ่มเห็นร้านชำในเมยะอยู่เบื้องหน้าทาคายุกิก็ค่อยๆจอดรถ Honda Civic ที่เพิ่งซื้อเมื่อปีที่แล้วตรงบริเวณหน้าร้าน หลังจากที่เขาใส่เบรกมือเสร็จเขาก็เหลือบดูนาฬิกา และเวลาขณะนี้ก็เลย5 ทุ่มมาเล็กน้อยทาคายุกิดึงกุญแจออกพลางยกสะโพกขึ้นจังหวะนั้นยูจิก็ยื่นมือมาจับต้นขาของเขาเอาไว้พลางบอกว่า แกส่งฉันแค่นี้พอกลับบ้านไปซะ อ้าว ทำไมอ่ะ ฉันบอกหลายครั้งแล้วไงว่าฉันอยู่คนเดียวได้ไม่อยากให้มีใครมาอยู่ด้วย ทาคายุกิเข้าใจความรู้สึกของพ่อดีแต่เป็นความเข้าใจบนเงื่อนไขว่าเขานั้นต้องเชื่อเรื่องน่าพิศวงที่พ่อเล่าให้ฟัง ฉันขอโทษแกนะทาคายุกิแกอุตส่าห์ขับรถมาส่งถึงนี่แต่ฉันยังพูดเอาแต่ใจตัวเองอีก ไม่เป็นไรหรอกพ่อ งั้นเดี๋ยวผมจะไปฆ่าเวลาที่ไหนสักแห่งกันแล้วกันนะแล้วผมค่อยกลับมาดูพ่อตอนเช้ากันแล้วกัน แกจะนอนในรถเลยไม่ได้นะมันไม่ดีต่อร่างกายแก โอ้โหนี่พ่อยังจะกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอตัวเองก็ป่วยหนักแท้ๆพ่อลองนึกถึงใจผมบ้างสิคิดว่าผมจะทิ้งพ่อที่ป่วยหนักเอาไว้ในบ้านที่สภาพไม่ต่างอะไรกับบ้านร้างแล้วก็กลับไปคนเดียวได้งั้นเหรอยังไงตอนเช้าผมก็ต้องกลับมาดูพ่ออยู่ดีอ่ะเพราะอย่างนั้นน่ะให้ผมคอยอยู่ในรถยังจะง่ายกว่า ฉันขอโทษแกจริงๆนะ พ่ออยู่คนเดียวแน่ๆใช่ไหมเนี่ยหวังว่าตอนผมกลับมาดูพ่ออีกทีพ่อคงไม่นอนหมดสภาพท่ามกลางความมืดนะ ฉันไม่เป็นไรหรอกอีกอย่างฉันไม่ได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทไฟฟ้าซะหน่อยยังไงก็ไม่มืดหรอก พูดจบชายชราก็เปิดประตูข้างคนขับและก็ก้าวขาออกไปเหยียบพื้นดินด้านนอก ท่าทางของเขาตอนนี้ดูไม่มีเรี่ยวแรง เกือบลืมเรื่องสำคัญนะฉันมีของจะให้แกนะ พูดจบทาคายุกิก็ยื่นซองจดหมายฉบับหนึ่งให้ทาคายุกิ มันคืออะไรอะพ่อ ความจริงฉันตั้งใจจะมอบให้เป็นพินัยกรรมแต่เมื่อกี้ฉันเล่าทุกอย่างให้แกฟังอย่างหมดเปลือกแล้วเพราะฉะนั้นถึงจะมอบให้แกที่นี่ตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรที่จริงแล้วการทำแบบนี้อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำอ่านมันหลังจากที่ฉันเดินเข้าบ้านไปแล้วล่ะ และช่วยสาบานด้วยได้ไหมว่าเมื่ออ่านแล้วแกจะทำตามที่ฉันต้องการ ไม่งั้นเรื่องที่ฉันกำลังจะทำต่อไปนี้ก็จะไร้ความหมาย ทากายุกิรับซองจดหมายซึ่งไม่มีข้อความเขียนอยู่เลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ดูเหมือนจะมีกระดาษเขียนจดหมายอยู่ข้างใน งั้นฉันฝากแกด้วยนะ ยูจิลงจากรถก่อนเดินออกไปโดยใช้ไม้เท้าที่นำติดตัวมาจากโรงพยาบาลแต่คายุกิ ไม่สามารถเอ่ยอะไรได้เพราะนึกถ้อยคำที่จะพูดกับพ่อไม่ออกยูจิเดินหายไปในตรอกระหว่างตัวบ้านกับโกดังเจ้าตัวไม่หันหลังกลับไปมองลูกชายเลยแม้แต่ครั้งเดียวหลังจากที่ทาคายุกินั่งเหม่ออยู่ครู่หนึ่งเขาจึงค่อยเปิดซองจดหมายในมือมีกระดาษเขียนจดหมายอยู่ในนั้นบนกระดาษมีเนื้อความที่แปลกประหลาด ถึงทาคายุกิตอนที่แกอ่านจดหมายฉบับฉันก็คงไม่อยู่บนโลกนี้แล้วแม้จะเป็นเรื่องน่าเศร้าแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้อีกอย่างฉันคงไม่มีความรู้สึกเศร้าหลงเหลืออยู่อีกต่อไป ฉันเขียนจดหมายทิ้งไว้ให้แกก็เพราะมีเรื่องจะขอร้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันขอให้แกทำตามที่ฉันขอร้องให้ได้พูดง่ายๆเลยฉันอยากขอร้องให้แกประกาศเรื่องนึงให้พอใกล้จะถึงวันครบรอบ33ปีที่ฉันจากโลกนี้ไปฉันอยากให้แกช่วยหาทางประกาศข้อความต่อไปนี้ให้ผู้คนได้รู้ทั่วกัน ช่องทางรับคำปรึกษาปัญหากลุ้มใจของร้านชำนามิยะจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งในวันที่ 00 เดือน 00 แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องเติมลงไปในตรงนี้คือวันตายของฉัน ตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปจนถึงรุ่งสางโดยผมขอรบกวนท่านที่เคยเขียนจดหมายมาขอคำปรึกษาช่วยเขียนความเห็นว่าคำตอบที่ได้รับส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของท่านบ้างมีประโยชน์ไหมหรือว่าไม่มีประโยชน์หากจะกรุณาแจ้งความเห็นที่ตรงไปตรงมาก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งโดยขอให้ทุกท่านนำจดหมายมาหย่อนใส่ช่องรับจดหมายที่ประตูม้วนเหมือนเคยสำหรับแกทาคายุกิสิ่งที่ฉันขอร้องคงดูเหมือนเรื่องเหลวไหลแต่มันเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฉันแกอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องงี่เง่าแต่ฉันขอร้องล่ะช่วยทำตามที่ฉันบอกทีเถอะ ลงชื่อยูจิ ทาคายุกิอ่านเนื้อความในจดหมายสองรอบแล้วก็ยิ้มขื่น หากเขาได้รับพินัยกรรมประหลาดๆฉบับนี้จากยูจิโดยปราศจากคำอธิบายตัวเขาจะทำยังไงกันนะคำตอบมาชัดเจนอยู่แล้วเขาคงเพิกเฉยอย่างไม่ต้องสงสัยเพราะเข้าใจว่าพ่อซึ่งเข้าใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะคงสมองเพี้ยนไปแล้วแน่ๆ เขาอาจรู้สึกคาใจบ้างแต่ไม่นานก็คงลืมมันไป แม้จะไม่ลืมในทันทีแต่ในอีก30ปีให้หลังเขาคงไม่มีเศษเสี้ยวของเรื่องนี้หลงเหลืออยู่ในสมองเป็นแน่ ทว่าหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวอันน่าพิศวงซึ่งเป็นสาเหตุให้ยูจิกัดกลุ่มอย่างหนักแต่คายุกิก็ไม่อาจเพิกเฉยต่อเรื่องนี้ได้อีกต่อไป ตอนยูจิเล่าเรื่องนั้นให้ฟังเขายื่นข่าวที่ตัดจากหนังสือพิมพ์ให้ทาคายุกิดูพลางบอกว่าให้ลองอ่านดูสิ มันคือข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์เมื่อประมาณ 2-3 เดือนก่อนข่าวนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับการตายของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองข้างๆในข่าวระบุว่ามีพยานหลายคนเห็นรถยนต์คันเล็กคันหนึ่งตกจากท่าเรือลงสู่ทะเลตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสถานีดับเพลิงได้รับแจ้งเหตุจึงรีบรุดไปช่วยเหลือแต่ผู้หญิงที่เป็นคนขับรถเสียชีวิตไปซะก่อนส่วนทารกอายุประมาณ1 ขวบที่โดยสารในรถคันเดียวกันนั้นก็ดูเหมือนจะกระเด็นออกนอกตัวรถทันทีหลังจากที่พลัดตกจากท่าเรือทารกจึงรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ โดยถูกพบลอยอยู่บนผิวน้ำผู้หญิงที่เป็นคนขับชื่อว่าคาเบะมิโนริอายุ 29 ปีไม่ได้แต่งงานรถยนต์คันดังกล่าวเป็นรถที่เธอขอยืมมาจากเพื่อนโดยอ้างว่าจะใช้ขับพาลูกไปโรงพยาบาล จากปากคำของเพื่อนบ้านที่อาศัยในละแวกเดียวกันผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะไม่ได้ทำงานและมีชีวิตที่ยากลำบาก หลังจากที่เธอค้างชำระค่าเช่าห้อง จนถูกสั่งให้ย้ายออกจากอพาร์ตเมนต์หลังที่อยู่ในปัจจุบันภายในสิ้นเดือนนี้ตำรวจนั้นไม่พบร่องรอยการเหยียบเบรกในที่เกิดเหตุ จึงสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นการตั้งใจฆ่าตัวตายพร้อมทารก ข่าวจบลงเพียงเท่านั้น ข่าวนี้มาทำไมเหรอพ่อ คนในข่าวผู้หญิงคนนั้น แกจำได้ไหม ที่เคยมีผู้หญิงเขียนมาปรึกษาฉันว่าตัวเองท้อง แต่พ่อเด็กแต่งงานแล้วน่ะ เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับลูกในท้องดี น่าจะเป็นคนเดียวกันนั่นล่ะ เพราะเหตุเกิดในเมืองข้างๆ แถมเด็กทารกก็อายุประมาณ1 ขวบพอดีด้วย เฮ้ย ไม่หรอกมั้งพ่อ น่าจะแค่บังเอิญมากกว่ามั้ง ไม่หรอก ผู้หญิงที่ขอคำปรึกษาจากฉันใช้นามแฝงว่ากรีนลิเวอร์ ส่วนชื่อวาคาเบะมิโนริ แปลว่าแม่น้ำสีเขียว แกคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นความบังเอิญอย่างนั้นเหรอ ฉันว่าไม่ใช่หรอก ทาคายุกิพูดไม่ออก หากเป็นความบังเอิญจริงก็ดูจะบังเอิญเกินไปหน่อย ยูจิจึงอธิบายต่อไปว่า อีกอย่างผู้หญิงคนนี้จะใช่คนที่เคยเขียนมาขอคำปรึกษาจากร้านชำนามิยะหรือไม่นั้น มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญหรอก เรื่องที่สำคัญกว่านั่นคือคำตอบ ที่ฉันให้ไปตอนนั้นถูกต้องจริงๆหรือเปล่าต่างหาก ไม่สิ ไม่ใช่แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว ประเด็นสำคัญคือคำตอบนับไม่ถ้วนที่ฉันเขียนตอบทุกคนที่ต้องการปรึกษาปัญหา มันส่งผลยังไงกับชีวิตของพวกเขา ฉันใคร่ครวญอย่างดีก่อนเขียนคำตอบทุกครั้ง และกล้าพูดว่าไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ฉันเขียนตอบแบบส่งเดช แต่ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าคำตอบของฉันมีประโยชน์ต่อคนเหล่านี้จริงหรือเปล่า บางทีอาจจะมีคนที่ทำตามคำตอบของฉัน แล้วก็ต้องพบกับความทุกข์แสนสาหัสก็ได้ เพราะตระหนักถึงเรื่องนี้ ฉันก็รู้สึกร้อนรนและไม่กล้ารับปรึกษาปัญหากลุ้มใจของใครง่ายๆอีก ฉันเลยตัดสินใจปิดร้านยังไงล่ะ อย่างนี้นี่เองทาคายุกิเข้าใจแล้ว เขาเคยสังเกตว่าทำไมจู่ๆยูจิซึ่งเคยดื้อรั้นไม่ยอมปิดกิจการถึงได้เปลี่ยนใจกระทันหัน หลังจากที่ฉันไปรบกวนครอบครัวแก ฉันก็เลิกคิดเรื่องนี้ไม่ได้สักที พอคิดว่าคำตอบของฉันอาจทำให้ชีวิตใครปั่นป่วน ตอนกลางคืนฉันก็ข่มตาไม่หลับ แม้แต่ตอนที่ฉันป่วย ฉันก็ยังคิดว่านี่อาจจะเป็นเพราะฟ้าลงโทษก็ได้ คิดมากไปแล้วนะพ่อ ไม่ว่าเนื้อหาคำตอบจะเป็นยังไงคนที่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายก็คือเจ้าตัวคนที่ขอคำปรึกษาอยู่ดีไม่ใช่เหรอพ่อ ต่อให้มันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่เลวร้ายจริงๆ แต่พ่อก็ไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของตัวเองสักหน่อยนี่ แต่ฉันทำใจเชื่อเรื่องนั้นไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะผ่านไปกี่วันกี่คืน ฉันก็ยังคงครุ่นคิดแต่เรื่องเดิมๆบนเตียงในห้องผู้ป่วย จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันเริ่มฝันเห็นเรื่องชวนพิศวง มันเป็นความฝันเกี่ยวกับร้านชำนามิยะนั่นเอง เหตุการณ์ในฝันเป็นช่วงกลางดึก มีคนกำลังหย่อนจดหมายใส่ช่องรับจดหมายที่เป็นประตูม้วนหน้าร้าน ตัวฉันเองกำลังมองจากที่ไหนสักแห่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าที่ไหน ไกลๆจะเป็นจากหน้าต่าง แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนยืนดูอยู่ข้างๆ ที่แน่ๆ คือฉันเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แถมยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคตที่ยาวไกล เรื่องที่ว่านี้เกิดขึ้นหลายสิบปีให้หลังนะ ถ้าแกถามว่าทำไมฉันถึงคิดอย่างนั้น ฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน แต่มันเป็นแบบนั้นแน่ ยูจิเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นเรื่องราวที่ว่านี้แทบทุกคืนจนในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ความฝันธรรมดา แต่เป็นการบอกใบ้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คนที่หย่อนจดหมายใส่ช่องรับจดหมายตรงประตูม้วน คือบรรดาผู้คนที่เคยส่งจดหมายมาขอคำปรึกษา และได้รับคำตอบจากฉัน พวกเขาส่งจดหมายมาเล่าชีวิตว่าตัวเองเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ฉันอยากไปรับจดหมายพวกนั้น อ้าว แล้วพ่อจะรับจดหมายจากอนาคตได้ยังไงล่ะ ก็ถ้าไปที่ร้าน ฉันก็จะรับจดหมายจากคนเหล่านั้นได้ มันอาจจะดูเหลือเชื่อ แต่ฉันก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ ฉันถึงอยากกลับไปที่ร้านให้ได้ยังไงล่ะ น้ำเสียงของยูจิหนักแน่น ดูไม่เหมือนคนที่กำลังพูดเรื่องเพ้อฝัน แม้จะเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยาก แต่ในเมื่อทาคายุกิสัญญากับพ่อเอาไว้แล้วว่าจะเชื่อ เขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องทำตามที่พ่อขอร้อง จบตอนที่ 2